สวัสดีครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมนะครับ PotPlayer ขึ้นมานะครับ ที่ผมลงไว้ให้นะครับ แล้วก็เราก็มาคลิกที่ 64 นะครับ PotPlayer 64 นะครับ ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราติดตั้งนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นโปรแกรมวิ่งมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกภาษาให้มันเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ แต่ถ้าของพี่ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆให้มันเป็นภาษาไทยนะครับ ให้มันมาเป็นภาษาไทยนะครับ คลิกภาษาไทย จากนั้นเราก็ติ๊กโอเคนะครับ ติ๊กโอเคเสร็จรอนะครับ รอแป๊บหนึ่ง จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นคำว่า ต่อไปนะครับ พอเราติดตั้งเป็นภาษาไทยละ ต่อไป แล้วก็ตกลงนะครับ ตกลงตึ๊บ แล้วก็คลิกต่อไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ คลิกคำว่าติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็รอนะครับ รอรันโปรแกรมอยู่นะครับ รันโปรแกรมอยู่สักพักหนึ่ง รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ขึ้นคำว่าปิดนะครับ ปิดนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับ ขึ้นโปรแกรมขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับ แล้วเห็น 3 ขีดตรงนี้ไหมครับ นะฮะ ดูกล้อง 3 ขีดตรงนี้เป็นการสร้างคิวหนังนะครับ เป็นการสร้างคิวหนัง เราคลิก 1 ครั้งครับ คลิก 3 ขีดขึ้นมา เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นคิวรายชื่อตรงนี้นะครับ แต่จริงๆ อันนี้ผมเปิดเพลงไว้อยู่ครับ ผมต้องลบทิ้งก่อน ลบทิ้งก่อน ปกติมันจะเป็นว่างๆอย่างนี้ อันนี้เราก็เปิดพวกตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างหนัง เปิดตัวอย่างหนังขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากออกมา แล้วก็ดึงนะครับ ดึงหนังนะครับ เอามาวางไว้ในโปรแกรมตรงนี้ ใน playlist ตรงนี้เนี่ยนะครับ โปรแกรมหนัง ลากเอามาวางไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเล่นเลยครับ หนังก็จะเล่นครับ นี่ครับ แล้วก็กด enter นะครับ กด enter ภาพก็จะเต็มจอนะครับ กด enter ภาพเต็มจอนะครับ คราวนี้เราจะปรับภาพบีบภาพยังไงนะครับ เห็นปุ่มตัวเลขต่างๆ เหล่านี้ไหมครับ เนี่ย เลข 4 เลข 6 นะครับ เลข 2 เลข 8 นะครับ นี่นะครับ ผมจะตั้งกล้องให้มันพอดีก่อนนะฮะ ถอยกล้องอีกนิดนึง นี่ครับ เราลองกดเลข2ลงนะครับ กดเลข2มามันจะเป็นการบีบภาพเห็นไหมครับบนล่างขึ้นมา กดเลข2นี่ครับ กดเลข2ค้างไว้ กดเลข8ภาพก็จะยืดขึ้นนะครับเนี่ยวิ่งขึ้น นี่ครับ กดเลข4เลข4ภาพก็จะวิ่งเข้านะครับ วิ่งเข้า กดเลข6ภาพวิ่งออก นี่นะครับ หรือกดเลข5คืนค่า นี่ครับ ปุ่มตัวเลขตรงนี้นะครับ นำแพดตรงนี้เนี่ยนะครับ ลองทำดูนะครับ